สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานรถไถซิ่งครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้าเมก้าน้อยของเรานะครับ หรือน้องมะนาวนะครับ วันนี้ก็เกิดคอนเทนต์ดีๆอีกแล้วไม่ได้ลงไปถ่ายแล้วครับ วิ่งดินอยู่เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ เอ่อวันนี้จะมาพาพูดคุยนะครับ เรื่องของ เฟืองท้ายและ เครื่องนะครับว่าอีซูกับฮีโน่ตัวไหนน่าใช้เป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไง ความประหยัดความทนทานความแข็งแรงเป็นยังไงนะครับ มาพูดถึงเรื่องเฟืองท้ายกันก่อนนะครับ เฟืองท้ายเนี่ยถ้าคนเล่นรถส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่า ฮีโน่จะเป็นเฟืองท้ายรถที่ทนนะครับ อ่านะครับแต่คนรถดำเนี่ย ถ้าใครเล่นรถดำจะรู้เลยนะครับว่า ร็อกกี้หรือเฟืองท้าย F ของ อีซู จะไม่ทนเท่าเฟือง F ของฮีโน่ นะครับ หลายคนก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีประสบการณ์เยอะแยะอะไรมากมายหรอกแต่ว่าจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับว่า มันเป็นยังไง เท่าที่ผม คุก ใช้เขาเรียกว่า เท่าที่ผมรู้ก็แล้วกันที่ผมเคยเห็นเคย ทีมงานเดียวกันเคยใช้มานะครับ ถามว่าเฟืองฮีโน่นะครับ F เนี่ยหกน็อตเนี่ยน็อตไอ้ล้อหกน็อตเนี่ย ถามว่าทนไหมมันก็ทนจริงครับถามว่า ดินทรายเนี่ยเครื่องรถผม เจ โอ แปด สองร้อยสิบ ดินทรายขนาดเด้าต้องสองสามทีนะครับรถหนักยังไม่เป็นไรเลย นะครับเดี๋ยวผมมาบินก่อน นะครับ ฮีโน่มันก็ถามว่ามันน่าใช้มันก็น่าใช้ครับ แต่ว่าถ้าเราเต็มที่กับมันจริงๆมันก็พังเหมือนกันแหละครับไม่ว่าจะเฟืองรุ่นอะไรก็ช่างนะครับ ส่วนอีซูเนี่ยถ้าเป็นล็อกกี้แน่นอนครับมีรถในทีมงานเคยใช้อยู่ ล็อกกี้ซูล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้านะครับคันนั้น ติดลมนิดเดียวนะครับ เข้าข้างจะไปไวมากถ้าเป็นเฟืองท้ายอีซู ถ้าเป็นของล็อกกี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นของเดก้านะครับรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จะทนสูสีกันกับฮีโน่เลยนะครับไม่ขาดแน่นอน แต่ว่าไม่รู้ว่า มันยังไม่นานหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า รถพี่ผมอ่ะคันเดก้าคันอยู่หน้าปกอ่ะคันสีน้ำเงินอ่ะ แกก็ดิ้นเหมือนกันนะเครื่อง หก เอช อี หนึ่ง น่าจะสองร้อยสิบไหมรถเครื่องตัวนี้นะครับหก H เอ้ย หก เอช เอช หนึ่ง ไม่ใช่ หก อี สิบ หก เอช เอช นะครับ ไม่ร้อยเก้าห้าก็สองร้อยสิบเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย แรงนะครับบวกกับรอบช้าอีกยังไม่เป็นไรนะ แกก็ดิ้นเหมือนกันดิ้นดิ้นแรงมาก ตอนที่จอดเมื่อกี้แหละที่ผมสวิงโค้งไปนะ พอพอกลางขาดน็อตพอกลางขาด มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเฟืองท้ายเฟืองอะไรมันก็ดีเหมือนกันนะอีซูเนี่ย เฟืองท้ายตัวใหม่ๆพวก เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบพวกนี้ขึ้นมานะครับ เฟืองท้ายของอีซูก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เห็นว่าใครขาดนะเครื่อง เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ เทอร์โบตัวนั้นอ่ะคอมเร็วสี่สูบเนี่ย โอ้ อยากจะพูดนะครับไปเห็นครั้งหนึ่งตอนไปขับรถไถตอนยังไม่ออกรถดำ รถหล่มลงสองล้อนะครับ มันเบิ้ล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 โบเปิดนะครับดังวีดเนี่ย ไม่หมดนะใจนะรถหนักนะผมชอบเลยแต่ว่า พ่อผมไม่ชอบด้วยนะเป็นเครื่องคอมเร็ว เพราะ <laughs> งั้นผมจัดตัวนี้แล้วเนี่ย โคตรแรงนะครับ อีซู เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบเนี่ย เฟืองท้ายมันก็ดีเหมือนกันนะมันกระชากไงมันก็ไม่แตกไม่พัง นะครับรุ่นใหม่ๆขึ้นมาก็ใช้ดีครับเฟืองท้ายของอีซู นะ แต่ว่าถ้าเป็นล็อกกี้ก็อย่างว่าแหละมันขาดง่ายจริงครับเพลาข้างขาดง่ายจริงถ้าเป็นเฟืองท้าย F ของล็อกกี้นะครับถ้าเป็นเดก้าขึ้นมาแล้วก็ขาดยากเหมือนกันนั่นแหละครับ ทนเหมือนกัน นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ย มันก็อยู่กับการใช้งานนะครับอยู่กับการใช้งานแต่ว่า ฮีโน่เหมือนจะใจยาวกว่าเลยไง หรือว่ามันเกี่ยวกับเฟืองด้วยก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ขอออกความคิดเห็น แต่เรื่องประหยัดนี่อีซูนะครับยืนหนึ่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสัมผัสมาแล้วด้วยตัวผมเอง <laughs> จะมันจะประหยัดกว่ากันนิดนึงนะครับ อย่างเช่นรถผมหมดวันละเจ็ดแปดร้อยอ่ะอีซูจะหมดประมาณห้าหกร้อยประมาณนี้ ถามว่าประหยัดกว่ากันไหมประหยัดแน่นอนครับประหยัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องเท่ากันก็ช่างนะครับประหยัดกว่ากันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีซูกับฮีโน่เนี่ย อีซูจะประหยัดกว่าฮีโน่แน่นอนครับ แต่เรื่องเบิร์นเรื่องอะไรมันก็อยู่ที่คนขับและก็ เฟืองท้ายรอบเท่าไหร่เกียร์รอบเท่าไหร่เหมือนกันนั่นแหละ นะครับ ก็ไม่มีอะไร นั่นหรอกครับอีซูกับฮีโน่ก็เป็นรถที่ คนไทยนิยมนิยมใช้กันเยอะแยะนะครับเต็มไปหมด รุ่นใหม่ๆมาไม่มีอะไรน่าติของเขาหรอกครับมันดีทั้งหมดทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ถามว่า ศึกษาเป็นเคสศึกษาเนี่ย ก็ผมก็บอกได้แค่นี้แหละครับ ผมก็ยังไม่ได้สัมผัสกับวงการนี้ นานเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเรื่องรถไถผมก็พอได้อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าก็แต่ก่อนก็เล่นรถไถมาเนาะ ครับ ก่อนจะซื้อรถซื้อราแต่ละคันมันก็ต้องศึกษาเนาะเราก็ได้ ความรู้จากตรงนั้นแหละครับ รถหกล้อรถสิบล้อก็มีความรู้พอมีบ้าง แต่ว่าเราจับจุด ว่าตัวนี้ใช้อะไรตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งเล่นนะครับ แต่รถไถเราก็พอทำได้นะครับทำด้วยตัวเองได้ว่า ตรงนี้อาการนี้เป็นเพราะอะไรเป็นยังไงถึงพัง อ่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำยังไงยังไงนะครับ มันก็รู้จักถ้าเราคลุกคลีนะครับ นานๆเนาะ ครับเหมือนกันทุกรุ่นทุกคันทุกรถนะครับ ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหลบให้เขาก่อนรถเราใหญ่ คนส่วนมากนี่จะไปโฟกัสเรื่องของเฟืองท้ายของอีซู กับฮีโน่ ถามว่ามันก็ ไม่ดีจริงแหละตัวของล็อกกี้มันขาดบ่อยจริงแหละ แต่ถ้าเป็นเดก้าขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ขาด ยังไงก็ไม่ขาด แต่พวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึงครับเฟืองท้ายฟูซู ใหญ่ กระชากลงไปครับไม่เป็นไรแต่ว่า พอกลางขาดพวกนี้ เนี่ยอย่างคันข้างหน้าเนี่ยเฟืองท้ายฮีโน่ ยางเก้า ไม่มีขาดครับไม่มีขาดไม่มีขาด เครื่อง เอช โอ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคันข้างหน้า แรงทะลุนรก <laughs> มีแต่เบากลางครับส่วนมากถ้ากระชากเยอะๆแรงๆจริง รถรุ่นใหญ่ๆเนี่ยเขา ไม่ต้องนี่แต่ว่าการเรื่องของคล่องตัวนะครับในการเข้าซอย เล็กๆนะครับมันพิบแพบพิบแพบไม่ได้เหมือนรถยางเปียก ยางเปียกนี่เราจะพับพับเข้าได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่า จะไปโยกไปอะไรนะครับ ก็ ฮีโน่เมกาตัวนี้ก็ใช้ดีนะตัวของผมเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไปเลย พอซื้อไหมครับภายในประมาณนี้ ลดราคา หกแสนกว่าบาท แอร์เย็นเจี๊ยบ เพราะว่าทำมาแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ แต่งไปแล้วนิดหน่อย เดี๋ยวจะ ว่างๆเดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นไม่แน่ เดี๋ยวผมถ่ายคลิป ก็คลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องแค่ว่า เฟืองท้ายแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยผมเจาะลึกไม่ได้นะ เพราะว่าไม่รู้ไงว่า ตัวไหนตัวไหนมันดีอะไรตัวไหนไม่ทนจุดอ่อนของตัวนั้นตัวนี้ยังไม่เป็นอะไร ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับตัวนั้นยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่คุยได้ คุยยังไม่ได้ พูดให้ฟังยังไม่ได้ แล้วเรื่องเฟืองท้ายก็พอมีประสบการณ์บ้าง เพราะว่าเคยเห็นผ่านๆ แต่ก่อนผมก็ไปขับคันนั้นน่ะ คลิปต้นๆ ถ้าใครเคยดูนะครับ จะรู้ว่า ผมเคยไปขับกับทีมงานนี้แล้ว ขับรับจ้างเขาไอ้ คันไอ้ อี เอช เจ็ดร้อยอ่ะ สมอเงิน รถสมออ่ะ คันสีน้ำเงินคันนั้นอ่ะ คลิปไอ้คันนั้นแหละ คลิปรถพี่ผมที่ว่าขึ้นบ่อไม่ไหวอ่ะ หก เอ็น เอช มีพี่อีกคนนึง แกอยู่ภูเขียวครับ อำเภอภูเขียว แกก็เป็นรถร่วมเหมือนกันนั่นแหละ รถแกเอง ตอนนี้ใส่เฟืองท้ายฮีโน่เรียบร้อยแล้ว เป็น อีซูร็อกกี้ ร้อยเจ็ดห้าครับ หก บี จี หนึ่ง เฟืองท้าย อีซูเนี่ย ของล็อกกี้เนี่ย แกดิ้นนิดหน่อยมันก็แตก ไม่ใช่มันแตก มันขาด เพลาข้างมันขาด มันเปราะ แต่เขาบอกฮีโน่ดอกหยวกเปราะมันก็ ถ้ามันไม่เกินกำลังมันจริงๆ มันก็ไม่นี่หรอกครับ อีกอย่างหนึ่งการขับรถ คุณเป็นยังไงด้วยนะครับ อยู่ที่ตีนของเราด้วย ถ้าไอ้ปักแบบ ไปเบิ้ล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 แล้วก็ปล่อยกระชากทีเดียวเนี่ย มันไม่เหลือหรอกครับ มันจะใหญ่แค่ไหน ขนาดสิบล้อ สาม เอ็ม ยังขาดเลยต้องมาใหญ่ แล้วต้องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ต้องเลียคลัตช์นิดนึงก่อน ก่อนปล่อย อืม เลียคลัตช์นิดหนึ่งก่อนปล่อย บื้นบื้นบื้นเอารอบแล้วบื้นแล้วก็ปล่อยสุด ถ้ามันไม่ขึ้นก็ให้มันดับไปเลยรถอ่ะ ไม่ต้องไปกระชากตั้งตั้งตั้งแบบนั้นมันพังหมดแหละรถอ่ะนะครับ คือไม่ได้มาบอกมาสอนว่า ผมเก่งมาจากไหนหรอก แค่ว่า <laughs> มันพูดไปตามทำนองนั้นนะครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องท้ายว่า ถ้าเราไปกระชากจนเกินไปมันก็อย่างว่านั่นแหละ มันจะใหญ่จะเล็กเท่าไหร่มันก็พังหมด เห็นเอวผมไหมล่ะ หกร้อยเล็กผมอ่ะที่ใส่อ้อย ก็เฟืองท้าย เจ็ดสิบสี่แรงด้วยซ้ำไม่ถึงร้อยสิบด้วยซ้ำ เฟืองท้ายรุ่นเล็กอ่ะ ยังยังไม่ขาดเลยถ้าเรานิ่มกับมัน มันมีสโลว์ไว้นะครับทีมงาน ตอนนี้เป็นแมคโครเอ่อโกวีโก้นะครับ เอส เค สองร้อยรุ่นหก ตัวนี้น่าจะ วาย เอ็น ศูนย์เก้า รุ่นเก่า นู่นครับเทเลอร์ของเรารุ่นคุณปูอยู่นู่นครับ เห็นไหม ดัตสันช้างเหยียบกับ อีซูทีเอ็ก <laughs> นะครับอ่ะใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ